ครับนี่ที่พักหนึ่งหลังนะครับ ที่ผมมาดูนี้ก็จะแบ่งเป็นสองห้องนะครับผม นะครับครึ่งกลางก็แบ่งเป็นสองห้องแต่จริงๆแล้วมองอย่างนี้เหมือนเป็นหลังเดียวนะครับแต่จริงๆเป็นสองห้องนะครับ หนาวนี้ก็ ลองมาครับหาที่พัก ที่เชียงใหม่ครับน่าสนใจทีเดียวครับที่นี่ครับ ห้องพักนะครับศูนย์พัฒนาโครงการหลวงตีนตกครับที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับ ครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องพักนะครับของ ห้องพักของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงตีนตกครับเรามาดูห้องพักกันครับ เข้ามาก็นี่ครับเป็นที่แขวนเสื้อผ้านะครับด้านล่างมีตู้เย็น อันเล็กนะครับแล้วก็ เตียงนี่ครับน่านอนครับสบายเลย นะครับแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งมีตู้ ห้องน้ำครับ นี่นะครับแล้วก็มีตรงหน้าต่างก็จะเป็นทำเป็นที่นั่งพักผ่อนนะครับ มีทีวีนะครับ นี่ครับเครื่องชงกาแฟทีวีอันนี้เป็นห้อง พัดลมนะครับผม นี่ครับเป็นห้องพัดลมครับ แล้วก็ถ้าเราเปิดออกไป นี่ครับ บรรยากาศของห้องก็จะเป็น บ้านพักอย่างนี้ครับเป็นลำธารนะครับ แล้วก็ด้าน ข้างเป็นเทอร์เรสแบบนี้ครับ นั่งชิลๆนะครับผม ชมบรรยากาศลำธารขุนเขาครับ แล้วก็ด้านนั้นเป็น ร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารร้านกาแฟครับ น่ามาพักผ่อนทีเดียวครับที่นี่ ห้องพักของโครงการศูนย์พัฒนาโครงการหลวงตีนตกนะครับ ครับนี่ไกด์ล้านนาพามารีวิวห้องพักของ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงตีนตกนะครับ ราคาห้องพักนะครับผมถ้าเป็นช่วง กุมภาถึงตุลานะครับผม วัน อาทิตย์ถึงวันพฤหัสเนี่ย สองท่าน สองพัน บาทนะครับสามท่าน สี่พัน บาทแล้วก็ห้าท่านเนี่ยสี่ท่านนะครับ ห้าพัน บาท ถ้าเกิดเป็นวันศุกร์เสาร์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยนะครับ ถ้าสองท่าน สองพันห้าร้อย สามท่าน ห้าพัน แล้วก็สี่ท่าน หกพัน ครับ ส่วน มีนาถึงกันยานะครับผมสองท่านเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนี่คืออาทิตย์ถึงพฤหัส อ่าวันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับอาทิตย์ถึงพฤหัส ส่วนวันเสาร์ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับศุกร์เสาร์นักขัตฤกษ์สามท่านก็ สามพัน สี่ท่าน สี่พัน ครับแล้วก็บวกเข้าไปอีกห้าร้อยนะครับ ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับราคาก็ผมว่า ไม่แพงครับ